สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พบกับทางบ้านมนตานะครับ คลิปนี้เราก็จะอยู่ ที่เขาอึมครึมนะครับบริเวณ ทำแร่ของบ้านพันแช่มนะครับที่อยู่กับผมก็คือคุณใบเงินนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการนำแร่เนี่ยนะครับ ของแร่เขาอึมครึมมาแปรรูปเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่า <coughs> ที่มีคน เขาบอกว่าเขาได้เข้ามา บริเวณเขาอึมครึมมาแล้วเขาก็ได้บูชาในเรื่องของ พระไปแล้วปรากฏว่าข้างในเนี่ยปรากฏว่า พอเผอิญน่ะพระองค์นี้แตกแล้วก็ ด้านในเนี่ยจะเป็นสีขาวซึ่งไม่ใช่ในเรื่องของมวลสารอันนี้ก็จะบอกว่า พระของเขาอึมครึมถ้าเป็นของแท้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนองค์นี้ก็คือนั่งอยู่บนก้อนแร่
ค่ะ
ของ เขาอึมครึมนะครับ
ค่ะ
แล้วที่เราเห็นเนี่ยเขาก็จะหล่อเป็นในเรื่องของ หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับแล้วก็ ด้านในเนี่ย เขาจะมีผงแร่เนี่ยนะครับใส่เอาไว้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอถ้าเกิดเป็นในเรื่องของพระเนี่ยนะครับ แตกลงไปก็จะเป็นในเรื่องของผงแร่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้อยากให้คุณใบเงินบอกมาเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงเป็นในเรื่องของสีขาว
ก็บางคนนะคะเขาก็เอาไปอ่ะ มันลดต้นทุนนิดนึงมันอาจจะรอแล้วข้างในอ่ะมันถูกก็คือว่าข้างในจะเป็นปูนปลาสเตอร์ค่ะที่ส่วนใหญ่อ่ะ เขาทำกันก็คือต้นทุนมันน้อยแล้วเขาก็มาขายในราคาที่แพงแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นทางบ้านหนูนะคะก็จะเป็นนี่เลยรอโดยแบบว่าข้างในเราจะผสมมวลสารคือผงแร่ที่เราเจียค่ะ
ครับ
หนูก็จะผสมไปกับ น้ำเรซินแล้วก็จะมีกากแร่อยู่ในองค์พระนี้ด้วยค่ะทุกๆองค์เลยค่ะจะมีกากแร่แล้วก็ผสมผงแร่ทุกองค์ค่ะ ทุบดูได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดบางทีเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยบางทีเราดูภายนอกเราก็จะมองไม่ออกถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือ จะมองออกก็คือต่อเมื่อที่มันเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของการแตกหัก
ใช่ แต่หักถึงจะเห็นว่าข้างในเป็นสีอะไร
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ จะมาดูในเรื่องของการที่นำในเรื่องของแร่เขาอึมครึมมาแปรรูปนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นเรื่องของพระสมเด็จ
พระสมเด็จค่ะ
นะครับคือตอนนี้เรากำลังจะบอกว่ากว่าจะได้มาเป็นองค์นี้เนี่ย
ใช่
มีขั้นตอนในการทำที่ยากนะครับก็คือเอาแร่เข้ามาตัดออกมาเป็นรูปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการในเรื่องของการเจียนะครับและการขัด
ใช่ค่ะ นะคะ ค่ะ
ซึ่งกว่าจะได้จะเป็นในเรื่องของพระสมเด็จแบบนี้เนี่ย ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน
นานอยู่ค่ะแต่ละองค์แต่วันนี้ที่ว่าจะแนะนำในการแกะวันนี้หนูจะแกะปู่ทวดให้ดูค่ะ
ใช่ไหมครับ นะครับ
อันนี้จะเป็นปู่ทวดค่ะ
คือเราก็ต้องบอกนะครับแร่เขาอึมครึมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นหน้าแรกในเรื่องของธรรมชาติเนี่ย
ใช
นะค่รับ อย่างอันนี้เขาก็จะใส่ในเรื่องของกรอบให้ดูนะครับ
ค่ะเป็น
ข้างหน้าจะเป็นแร่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นหินนะฮะที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นในเรื่องของธรรมชาติเลย
ใช่
แต่ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับกันว่าแร่เขาอึมครึมเนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่น้อยกว่าในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์ชนิดอื่นๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าเมื่อกี้ที่คุณเอกเนี่ยถ้าเกิดเราได้ฟังจากคลิปที่แล้วเนี่ยคุณเอกจะพูดถึงเรื่องว่าการแกะเป็นในเรื่องของเต่า นะครับ
ใช่
แล้วเขาบางคนเนี่ยเขาเอาเต่าเนี่ยไปวางเอาไว้ที่หน้ารถนะครับ
ใช่
ซึ่งคุณเอกในคลิปถ้าเราได้ฟังคลิปที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าประสบในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ แล้วปรากฏว่า ไปกัน 5-6 คน แล้วก็เกิดประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเต่าเนี่ยที่เขาวางเอาไว้หน้ารถในกระเด็นตกน้ำแล้วเขาหาไม่เจอนะครับ
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าเขาบอกสักพักหนึ่งเนี่ย เต่าอันเนี้ยลอยขึ้นมาเหนือน้ำเขาบอกว่าก็เลยกลับมาเก็บเอาไว้บูชาเหมือนเดิม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าแร่เขาอึมครึมเนี่ยนะครับ ก็เหมือนที่ตำนานบอกว่าจะเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นแร่ทนสิ่ทธิ์
ใช
มีฤทธิ์อยู่ในตัวเอง มีเทพเทวาคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราได้คุยตอนที่เราไปงานบวงสรวงเนี่ยคุณเอกนะครับ คุณใบเงินเขาก็บอกว่า เขาอยากจะแนะนำให้กับคนนะครับ ถึงจะไม่ใช่คนที่กาญจนบุรีเอง หรือบริเวณเขาอึมครึมเองเนี่ย
ค่ะ
ขอให้มีแร่พวกนี้ติดตัว อย่างน้อยแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหน แคล้วคลาด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยนะก็พบในเรื่องของประสบการณ์นะครับ แล้วสิ่งที่อยากจะฝากบอกก็คือว่า มีหลายสถานที่เขาได้คุยนะครับ ตอนนี้
ใช่มี
ต้องบอกคุณเบเงินว่าตอนนี้ อย่างที่ช่องเจ้าพระยาชาแนลเนี่ยได้ลงไปที่สามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้แร่ พระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งแร่เขาอึมครึมเองก็เหมือนกัน ตอนนี้ราคาเริ่มที่จะ ปรับตัวสูงขึ้นละ
ค่ะค่ะ
นะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็คือจะบอกให้ทราบว่าต่อไปเนี่ย สิ่งที่ชาวต่างชาตินะครับ หรือคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาวจีนฮ่องกงมาเลเซียหรือสิงคโปร์เนี่ย เวลาเขาจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้กลับไปบูชาเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของของแท้ที่เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเราอยู่บนพื้นฐานของความจริงนะครับ ในเรื่องของ สิ่งที่เขาเรียกว่าของแท้เนี่ยยังไงเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของทนนะครับ คือมันจะแบบอยู่กันยาวอะเพราะว่าต่อไปเนี่ยแร่เขาอึมครึมไม่ใช่จะหาง่ายนะ
โอ้ยยากแล้วค่ะตอนเนี้ย
เริ่ มยากแล้ว
เริ่มยากแล้วค่ะ
แล้วต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนพระธาตุ300ยอดป่าที่เขาห้ามในเรื่องของการขุดค้นหา
ใช่
ดังนั้นเนี่ย ถ้าอะไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อแล้วนะว่า ตอนนี้ในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คนต่างชาติเริ่มมองในเรื่องของที่เป็นธรรมชาติละ
ค่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าแร่เขาอึมครึมยังมีราคาที่ไม่สูงนักนะครับอันนี้ก็คือข้อแนะนำเนี่ยอยากจะฝากท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดเราพอมีกำลังนะครับ เก็บสะสมไว้เพราะต่อไปเนี่ย ถ้าต่างชาติเข้ามาเยอะๆราคาปรับสูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะเหมือนสมัยก่อนที่แร่เขาอึมครึมแพงมาก
ใช่
นะครับ อันนี้คุณเบเงินจะมีอะไรแนะนำไหมกับท่านผู้ชม
ก็จะมีแนะนำนิดนึงค่ะนะ ก็คือว่า หนูก็แนะนำเลยนะคะว่าถ้าอยากจะได้ของแท้หรือของจริงอ่ะหนูก็อยากจะให้มาที่แหล่งเลย แล้วก็จะได้ของแท้และของจริงไปหนูก็ไม่อยากจะให้แบบว่า ไปซื้อตรงแหล่งอื่น นะคะก็อยากจะให้มาในนี้ก็อยากจะให้มาดูวิธีการทำของเราด้วยว่าเราทำยากขนาดไหนกว่าเราจะได้มาแต่ละองค์และแต่ละชิ้นนะคะก็ฝากแค่นี้แหละค่ะ
นะครับก็คือเป็นที่มาที่ไปนะครับถ้าเกิดเราบอกว่าถ้าลองให้เราวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่จะเป็นในเรื่องของ โลหะที่เรามาจากพวกลงหล่อลงปั๊มเนี่ย
ค่ะ
กับในเรื่องของที่เอาธรรมชาติเนี่ยมาแปรรูปเป็นในเรื่องของเครื่องรางของขลังเนี่ย
ค่ะ
วิธีการได้มาเนี่ยมันแตกต่างกัน
ค่ะ
ตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าสายมูอย่างเราเนี่ย นะครับที่ชอบในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์หรือชอบในเรื่องของ การแสวงหาความเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ แนะนำในเรื่องของแร่เขาอึมครึม
ค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะที่ก็อยากจะคุยก็คือว่า มีคนที่เขา มีรูปของการสักยันต์นะครับ
ใช่
ก็มาคุยว่าเอ๊ะทำไมเขาห้อย ในเรื่องของแร่เขาอึมครึมแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาเหมือนกับเขามีสิ่งดีๆในตัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็
อืม
อยากจะบอกว่าแร่เขาอึมครึมเนี่ย ถ้าเราสักนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยสักไม่ว่าจะเป็นการอาบว่านหรืออะไรก็ตามเนี่ยพอเราห้อยในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของแร่เขาอึมครึมเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเข้าไปเสริมฤทธิ์ทำให้ลายยันต์ที่อยู่ในตัวเนี่ยหรือเราการลงอักขระต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
มีในเรื่องของ อานุภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้ใช่ไหมครับคุณเบเงิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าหนูก็เห็นอยู่พวกพี่ๆเขาที่เขาไปกันนะเขาก็แบบ เหมือนเขาก็มีพลังของเขาขึ้นมาเพิ่มขึ้นจากที่ว่าเขามีอยู่แล้วแล้วเขาก็มันมีเพิ่มขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้วบางคนที่ อย่างคนที่ ดูในเรื่องของการพยากรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ยิปซีหรือไพ่พรหมญาณ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการ สัมผัสในเรื่องของญาณอย่างรู้ต่างๆเนี่ย การได้แร่เขาอึมครึมเข้าไปบูชาด้วยเนี่ยจะทำให้สิ่งพวกนี้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
รู้ในสิ่งที่ควรรู้มากมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ต้องฝากไว้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากจะให้ศึกษาเพราะว่าแร่เขาอึมครึมเนี่ย จะสามารถเปิดในสิ่งที่เรามีเขาเรียกว่าสิ่งที่ดีที่อยู่ในตัวให้มี
ใช่ ค่ะ
อานุภาพที่มากขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะเท่าที่คุยกับพันแช่มคุณพ่อนะฮะเขาก็เล่าให้ฟังว่า คนโบราณเนี่ยนักเลงโบราณที่เขา สมัยโบราณเนี่ยเขาจะนิยมเอาแร่เขาอึมครึมไปเพราะเขาเชื่อว่า เขาจะเสริมในเรื่องของการลงวิชาอะไรต่างๆของเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ให้มีในเรื่องของอานุภาพมากมากขึ้นนะครับพุทธคุณที่มากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทีนี้หนูอยากจะฝากอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะว่าหนูไม่อยากให้เอาไปลองกัน
นะ
ค่ะเพราะว่า หนูไม่แน่ใจว่าเอาไปลองแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะตอนนี้ก็มีกระแสข่าวมาอยู่ว่าเอาไปลองกันแล้วมัน นั้นแต่หนูความจริงแล้วหนูไม่อยากให้เอาไปลองอะค่ะ
คือจริงๆเนี่ยถามว่า ประเด็นนี้นะครับในความเห็นก็คือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไม่จำเป็นต้องลอง
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราไว้ปกป้องยามที่เราเกิดในเรื่องของ เหตุการณ์ที่เรา
ขับขัน
คาดไม่ถึง
ใช่คาดไม่ถึง
แล้วผมก็เลยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะพอเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะมาช่วยเรา
ใช่
แต่ถ้าเกิดการลองของเนี่ยนะครับหรือเอาไปทดลองเนี่ยมันเหมือนเสมือน
ใช่บางคนเอาไปลอง
เป็นเหมือนการดูถูก
ใช่เอาไปลองเขาว่ามันว่าเขามีอิทธิฤทธิ์จริงไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่หนูไม่อยากให้เอาไปลองกัน
นะครับ คือของดีเนี่ยสมัยโบราณเขาบอกของดีย่อมมีติดตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือสมัยโบราณเขาก็ไม่นิยมที่จะมาลอง
ไม่ได้ลองอะค่ะคือว่าไปไหนเขาก็จะเอาติดใส่กระเป๋าไปเที่ยวป่าเขาก็ติดใส่กระเป๋าไป
ซึ่งมันจะเห็นผลต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องขอฝากกันเอาไว้
ค่ะ
การลองของเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่ทดสอบที่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ย มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจะมีอะไรฝากอีกไหมครับ
ก็ไม่มีอะค่ะหนูก็ขอฝากแค่นี้ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี